Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะ ได้เวลามาพบกันเช่นเคยกับ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบ ห้า ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ ช่วงนี้เราจะไปชมกิจกรรมของน้องๆ นักแสดงในงาน THAIFEX World of Food Asia สองพันสิบสี่ ในช่วง Hotline บันเทิงค่ะ
Hotline บันเทิง
สนับสนุนโดย New Vios ที อาร์ ดี Sportivo พระเอกนางเข้มหนุ่มเกรทวรินทร์ควงน้องแยมมัทธิราสาธิตการทำอาหารเมนูโปรด ข้าวหมูทอดแกงกะหรี่และอูด้งแกงกะหรี่ หนึ่งในผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูปพร้อมปรุงของ Star Chef ผลิตภัณฑ์ของบริษัทในเครือสิงห์คอร์ปอเรชั่น ซึ่งเป็นเมนูที่ทำง่ายทานง่ายในสไตล์หนุ่มสาวยุคใหม่ ให้แฟนละครได้ร่วมชิม ในงานสิงห์ Taste of Life จัดภายในงาน THAIFEX World of Food Asia สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งก็มีแฟนละครมาร่วมให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวไม่รู้ว่าทั้งสองคนจะมีฝีมือปลายจวักในชีวิตจริงกันบ้างหรือเปล่านะคะ ว่าไงล่ะคะพี่เกรซน้องแยม
คนรุ่นใหม่แบบแยมอะไรเงี้ยก็จะทำอาหารไม่เป็นอะไรอย่างงี้ก็จะแบบว่ามีสินค้าใหม่ๆที่แบบทำง่ายแล้วก็สะดวกมากเนาะ
ใช่ ใช่เรียกว่าสะดวกสบายครับบางคนอาจจะทำอาหารเป็นแต่ว่าบางทีมันต้องมันต้องเยอะไง
ใช่ ใช
มันต้องนานกว่าจะได้ทานแกงกะหรี่สักจานหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
่
ใครที่ยังไม่ได้ชมภาพยนตร์แอคชั่นอิงประวัติศาสตร์เรื่องยิ่งใหญ่ที่สุดของสยามประเทศ ที่มีคนไทยรอชมกันมากที่สุดอย่างเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชยุทธหัตถี ภาคสุดท้ายบทสรุปของมหาศึกสงครามจะเป็นอย่างไร รอให้คนไทยทุกคนไปติดตามกันได้แล้วค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้นำภาพบรรยากาศวันงานรอบสื่อมวลชนมาฝากกันอีกครั้ง โดยมีทัพดารานักแสดงนำตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทั้งพระนางอย่างผู้พันเบิร์ดและแอปทักษอร ผู้พันต๊อด ปีเตอร์นพชัย ตักนภัสกร ทรายเจริญปุระ รวมถึงหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ผู้กำกับภาพยนตร์ และผู้ร่วมสนับสนุน รวมถึงนักแสดงที่มีส่วนร่วมตั้งแต่ภาคแรกจนถึงภาคห้า ร่วมถ่ายภาพกันเป็นที่ระลึกอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ โดยงานนี้ก็ได้รับความสนใจจากบรรดาพี่น้องสื่อมวลชน มาร่วมงานกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวแอบกระซิบนิดนึงนะคะสำหรับผู้ที่ชมภาพยนตร์เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ยุทธหัตถี มีสิทธิ์ลุ้นเป็นเจ้าของ Toyota All New Corolla Altis So Excited เมื่อซื้อบัตรชมภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทุกสองที่นั่ง อย่าลืมไปร่วมอุดหนุนหนังไทยกันด้วยนะคะ
Hotline Thailand.
Hotline Thailand.
มาถึงช่วงข่าวดีมีให้ดูวันนี้มีกิจกรรมอะไรดีๆบ้างไปติดตามกันได้เลยค่ะ
ข่าวดีมีให้ดูสนับสนุนโดย ข่าวดีมีให้ดูวันนี้เป็นข่าวดีที่ทางสถาบันไทยเยอรมันได้รับมอบหมายจากสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม ให้ดำเนินการจัดทำแผนแม่บทพัฒนาอุตสาหกรรมแม่พิมพ์ เพื่อศึกษาสถานภาพในปัจจุบันและทิศทางในอนาคตของอุตสาหกรรมแม่พิมพ์ไทย และกำหนดกรอบนโยบายในการพัฒนา รวมถึงทิศทางการพัฒนาอุตสาหกรรมแม่พิมพ์ในระยะ สิบ ปีข้างหน้า ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงภายใต้โลกาภิวัตน์ในด้านต่างๆ เช่น เทคโนโลยีการค้าการลงทุนเป็นต้น ทางสถาบันไทยเยอรมันจึงร่วมกับศูนย์วิจัยเศรษฐศาสตร์ประยุกต์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จัดการประชุมสัมมนากลุ่มย่อยครั้งที่หนึ่ง กับโครงการจัดทำแผนแม่บทพัฒนาอุตสาหกรรมแม่พิมพ์ขึ้น โดยมีนายสมหวังบุญรักเจริญ รองผู้อำนวยการสถาบันไทยเยอรมันเป็นประธานในการประชุมสัมมนา พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุมาลีสันติพลวุฒิ จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รวมถึงผู้ประกอบการอุตสาหกรรมแม่พิมพ์ เข้าร่วมระดมความคิดเห็นในการประชุมสัมมนากันเป็นจำนวนมากค่ะ ก็นับว่าเป็นโครงการดีๆ อีกโครงการหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาวงการอุตสาหกรรมไทย
Hotline Thailand. Hotline Thailand.
เราไปปิดท้ายกันที่กิจกรรม Eco Forest ป่าอุดมสังคมยั่งยืนในช่วงสายตรวจสิ่งแวดล้อมค่ะ
ความสมดุล คือคุณตาม
สายตรวจสิ่งแวดล้อมวันนี้ไปกันที่งานสัมมนาวิชาการ Eco Forest ป่าอุดมสังคมยั่งยืนกับ โตโยต้า หนึ่งในกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมของ โตโยต้า ที่มุ่งเน้นการให้ความรู้เรื่องการปลูกป่านิเวศ และเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆจากโครงการ Toyota Eco Network เครือข่ายเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน งานสัมมนาในครั้งนี้เกิดจากความร่วมมือของบริษัท โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ร่วมกับสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยและองค์กรธุรกิจเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนได้จัดขึ้นค่ะเพื่อเป็นการส่งเสริมการศึกษา เผยแพร่ แลกเปลี่ยนข้อมูล รวมถึงสร้างคุณค่าและองค์ความรู้ความเข้าใจต่อการปลูกป่านิเวศ รวมถึงสถานการณ์การปลูกป่านิเวศในประเทศไทย ทั้งจากภาคเอกชนและภาคประชาชน ในงานยังได้รับเกียรติจากดอกเตอร์สุเมธตันติเวชกุล เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา มาเป็นองค์ปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ ความสำคัญของ Eco Forest ต้นทุนทางธรรมชาติ รวมถึงผู้บริหารเครือข่ายภาคเอกชนที่มาร่วมเสวนาในหัวข้อ แรงขับเคลื่อนจากภาคเอกชน มุ่งมั่นรักป่า พัฒนา Eco Forest ยังมีตัวแทนจากมูลนิธิต่างๆ และผู้แทนชุมชนที่มาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เสวนาในหัวข้อการมีส่วนร่วมของภาคประชาสังคม ต่อการสนับสนุน Eco Forest และหัวข้อเครือข่ายชุมชน ฟันเฟืองสำคัญด้านความสมบูรณ์ของ Eco Forest โดยมีผู้สนใจเข้าร่วมฟังสัมมนากว่า สี่ร้อย คน ณ ห้องบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ เซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าวค่ะ
ที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า วิทยาลัยเกษตรกรรมทั่วประเทศเนี่ย จะได้นำสิ่งที่เราเนี่ย ทดลองแล้วก็แสดงให้เห็นแล้วเนี่ย นำไปทดลองในวิทยาลัยของเขา ซึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยผลิตนักศึกษามาไม่ใช่น้อยเลย จะสามารถช่วยกันเนี่ยไปฟื้นฟูผืนป่าทั่วประเทศได้ในเวลาอันรวดเร็วครับ
งานสัมมนาวิชาการ Eco Forest ป่าอุดมสังคมยั่งยืนในครั้งนี้ เป็นการต่อยอดจากโครงการ โตโยต้าปลูกป่านิเวศ ที่ โตโยต้าต้องการจะเพิ่มพื้นที่สีเขียวในชุมชน โดยเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนในพื้นที่ได้มีส่วนร่วมในทุกขั้นตอน จวบจนปัจจุบัน โตโยต้าได้ดำเนินการปลูกต้นไม้ในโครงการไปแล้วกว่า หนึ่งล้านต้นเลยทีเดียวค่ะ สายตรวจสิ่งแวดล้อม
ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าที่ให้การสนับสนุนรายการของเรามาตลอด และขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการของเราค่ะ พบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบห้าในวันพรุ่งนี้ เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง